ngngonly Channel ครับ คลิปนี้จะเป็นคลิป maintenance นะครับ แล้วก็ทดสอบรีวิวอะไรบางอย่างนะครับ อุปกรณ์ตัวนี้นะครับ พอดีหลังจากที่ทำ challenge ที่ผมทำเองนะครับ ที่บังคับตัวเองใช้ลูก ศูนย์จุดสองศูนย์ เนี่ย กระบอกนี้ก็เลยไม่ได้ใช้เลย แขวนอยู่ตั้งแต่เดือนมกรายันเดือนหกนะครับ ไม่แตะเลย เพิ่งเอาจะไปเล่น เพิ่งจะได้เอาไปเล่นเดือนนี้เอง ไม่ได้เปิดดูภายในนานมากแล้วนะครับ ปืนอุปกรณ์ปกตินะครับ อุปกรณ์ปกติใช้งานไม่ได้มีปัญหาอะไร แต่พอดีไม่ได้ใช้งานมันนานๆก็เลยแบบ เอ๊ะ เอาซะหน่อย เปิดซะหน่อยครับ ก็เลยอัดเป็นคลิปให้ดูแล้วกันว่าภายในมันมีอะไรบ้างครับ ตัวนี้ผมใช้ประจำ เดี๋ยว เดี๋ยวเทสให้ดูก่อนนะครับว่าความแรงณก่อนที่เปิดกับเปิดแล้ว maintenance แล้ว มีความแตกต่างอะไรยังไงนะครับ มีหลายคนชอบถามว่าทำไมปืนพี่แรงจังเลย นู่นนี่นั่น กูไม่อยากจะบอกเลย กูก็ใช้ความแรงเท่าๆพวกมึงนั่นแหละ เดี๋ยวเซตให้ดู เดี๋ยวมีทำอะไรดูว่ามันมีอะไรที่แตกต่างกับชาวบ้านเขานิดนึง เดี๋ยวจะเทสให้ดูนะครับว่าอุปกรณ์ที่ผมใช้ประจำนะครับ ความแรงจริงๆอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ตอนนี้วัดด้วยลูก ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ เซมิ บันทึกค่าเก็บไว้ก่อน สามหกเก้า สามหกแปด สามเจ็ดศูนย์ สามหกแปด ก็จะอยู่ราวๆนี้นะครับ สามเจ็ดศูนย์ วัดด้วยลูก ศูนย์สอง ตอนนี้แบตที่ใช้นะครับ จะเป็น หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ มิลลิแอมป์ ค่า C อยู่ที่ ยี่สิบห้า นะครับ คราวนี้มาลอง auto ดู rate เท่าไหร่ ยี่สิบสี่จุดห้า ยี่สิบสี่จุดสาม ยี่สิบสี่จุดสี่ โอเค องค์ประกอบหลักของอุปกรณ์ผมก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้โห นี่กูเพิ่งรู้เนี่ยครับว่าผมอัดไปแล้วแบบ <laughs> สปริง สปริงดันเรือนฮอปมันเบี้ยวไปขนาดนี้ ไปเข้าไป ทำไมกูไม่รู้สึกเลยอะไรเลยวะ ไม่ได้ฟ้องอะไรเลยนะครับ โอเค เปลี่ยนครับ มอเตอร์ เดี๋ยวผมจะเช็คแปรงถ่านนะครับ แล้วก็สภาพทุ่นหน่อยว่ามีรอยไหม หัวเฟืองก็ยังโอเคนะครับ จับมาก็มีฝุ่นเล็กน้อย มีฝุ่นเล็กน้อย ฝุ่นจากแปรงถ่านก็เล็กน้อยไม่เยอะ กิฟมือหรือกิฟมอเตอร์ที่ผมใช้นะครับ ตัวนี้เป็นของ Ariat ก็จะมีโลโก้อยู่ตรงนี้ Ariat มันเป็นกิฟมือที่แข็งมากนะ ขนาดเจาะเว้าขนาดเนี้ย เจาะเว้าขนาดเนี้ย กำมันยังไม่ใช้เล่นมาเป็นแบบปีๆ มันก็ยังไม่มีอาการแบบ แบบคดบิด ไม่มีเลย ภายในองค์ประกอบหลักก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับอุปกรณ์หลักที่ผมใช้เนี่ย เกียร์จะเป็นเกียร์ Arias นะครับ Arias เลย Arias เลย Arias รุ่นเดอะรุ่นแรกๆเลยนะครับ อ๋อ marking ไม่มีคลายเว้ยไม่คลายเว้ย ทำ marking ไว้ว่า หมึกมันอยู่ประมาณนี้มันจะคลายไหมไม่คลาย หัว air nozzle กลับมาในจังหวะปกติ มีรอยหมึกอยู่ที่กระบอกสูบ ปึ๊บปึ๊บนู่นนี่นั่น หน้าไกลผมเอากระดาษทรายแบบหยาบๆไม่ใช่ดิแบบละเอียดสุดนะครับ มาวางไว้ ข้อเสียของเกียร์ตัวนี้อุปกรณ์ตัวนี้คือผมทำไกตื้นเลยนะ พอตื้นปุ๊บ save ไม่ได้ อ๋อไม่ใช่ดิ ผมเปลี่ยนไกพอเปลี่ยนไกปุ๊บ รูปแบบของไก Arias มันจะไม่เหมือนเดิม อันนี้คือไก Arias มันจะดึงสปริงตรงนี้ใช่ไหม แต่ของอันเนี้ย ไก trigger เนี่ยมันเป็นของ Retro Arm มันเลยไม่มี เขี้ยวล็อก อะไรประมาณนั้นนะครับ มันก็เลยทำให้ผม save ไม่ได้ ปลอดภัยที่สุดก็คือนิ้วของเรา เดี๋ยวผมจะเริ่ม maintenance เจ้าตัวชุดลมก่อนนะครับ อย่างที่บอกครับท่อที่ผมใช้ตัวนี้มันเป็นท่อ เค เอ็ม นะครับ และตัดนะครับ ผมก็นั่งนึกอยู่ว่าผมตัดทำไมวะ ท่อเลยนะ ท่อ เค เอ็ม เลยนะ อ๋อ มานั่งนึกไปนึกมา ท่อเดิมมันน่าจะ มันน่าจะยาว สามหกห้า และมันยาวเกินเจ้าตัวรางหน้าของผม แล้วทำไมกูไม่ใช้ท่อตัวนี้ อ๋อ ตัวนี้ก็สั้นไป ผมน่าจะตัด พอตัดปุ๊บ อย่างที่บอกครับ เค เอ็ม จะมีร่องอยู่นิดนึง แล้วก็นี้อีกอันหนึ่ง มันจะเป็นสองร่อง ผมตัดเลยเหรอวะ เลอะ นานจนกูลืมแล้วเนี่ย นี่ครับ ข้างในผมอัดกาวลาเท็กไว้ครับ มันก็จะทิ้งคราบไว้ประมาณนี้ แต่ว่าไม่ทำความเสียหายให้กับท่อนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมไม่เคย บอกไหม ก็น่าจะเคยบอกนะ เคยบอกไว้คลิปก่อนๆ คลิปนู้นๆแล้วล่ะ แต่ไม่เคยทำให้กับลูกค้าคนไหนที่มาทำให้ผมนะครับ ก็คือนี่ ผมบากครับ บากให้ ท่อของ เค เอ็ม เนี่ยมันลงได้ลึกกว่าเดิม ถ้าเทียบกับด้านบน ตัวขวา ตัวขวามือนะก็คือตัวที่ทำการแก้ไข modify เห็นไหม ร่องมันจะใหญ่กว่า แล้วทีนี้ถ้ามองด้านข้างนะ ถ้ามองด้านข้างนะครับ จะเห็นชัดเจนเลยว่า มันลึกกว่า ถามว่าทำไปทำไมนะครับ เอ่อ มันวิธีนี้ทำได้ไม่เฉพาะกับ กับทุกอย่าง ที่ทำอะเพราะว่ายาง ยางฮอปเป็นหลัก ท่อตัวไหนก็ทำได้นะครับ คุณอยากได้ท่อโพ แต่ท่อโพผมยังไม่เคยลองทำ ผมทำกับยาง Maple Leaf เพราะว่าเจ้าตัวภายในเนี่ยติ่งเนี่ยมันเป็นแบบสามเหลี่ยม แล้วทีเนี้ย ไอ้แบบเดิมเนี่ย เวลาติ่งมันลงแล้วมันลงไม่เต็ม เนี่ย มันลงได้ไม่เต็ม ก็เลยต้อง modify แก้มันนิดนึง ให้มันร่องมันลึกกว่าเดิม แล้วก็เอาตรงนี้ให้บางขึ้น เพื่อให้ว่ามันเวลากดเนี่ย ยางมันจะไม่โดนล้าง พอยางที่โดนล้างเนี่ย ตรงนี้มันจะโดนล้างนิดนึง เราต้อง ทำไงอ่ะ เราต้องมานั่งแก้ตัวนี้ บากให้มันบางลงนิดนึง พอทีเนี้ย พอหน้ายางมันลงได้เต็มที่เนี่ย พอหน้ายางมันลงได้เต็มที่ เราก็ใช้ตัวกดธรรมดานะครับ ของเจ้าตัว Mac ในตัว เป็นตัวกด ดันให้ติ่งมาลงให้ เต็มหน้าที่สุด เท่านั้นเองครับ โอเค มาดู โอ้ เรียกว่าใช้ได้นะครับ แทบว่าแทบจะไม่มีคราบอะไรหลงเหลืออยู่ในท่อเลยนะครับ รู้สึกดีมากครับ กับการที่ไม่มีคราบอะไรหลงอยู่ในท่อ ไม่มีคราบสิ่งสกปรกจากลูก หรือจากจระบีที่เราอัดไว้นะครับ หรือว่าจากฝุ่น อันนี้ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งนะครับ วันนี้ขายของเลยแล้วกันครับ เจ้าตัวอะแดปเตอร์นะครับ ปิด เจ้าตัวอะแดปเตอร์นะครับ ปิด body กันฝุ่นเข้า แล้วผมก็จะทำอีกอย่างนึงก็คือปิดตรงนี้ไว้ครับ เวลาเราใส่กล่องหรือเดินทางไปไหนครับ ฝุ่นมันจะได้ไม่เข้าท่อครับ เรียบร้อยแล้วครับ สำหรับการ maintenance ชุดลมนะครับ ก็ไม่ได้ทำอะไรมากนะครับ ทำความสะอาดเป็นหลักนะครับ วิธีทำความสะอาดของผมก็ในคลิปก่อนๆก็น่าจะมีให้ดูละเอียดนะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขั้นแรกผมใช้ลอนสันนะ ลอนสันล้างคราบเบื้องต้นเพื่อเช็คก่อนว่ามันสกปรกไหม ลอนสันลงไปแล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าไม่มีสิ่งสกปรกนะ แต่ก็ เพื่อเพื่อความสบายใจผมก็เลยนำใช้น้ำยา ขัดผิวรถเนี่ย ไอ้พวกเนี้ย น้ำยาขัดผิวรถขัดสแตนเลสอะไรให้มันเงาๆครับ ถูไปอีกรอบหนึ่งล้างเข้าไปอีกรอบหนึ่งล้างเสร็จผมก็เอาไปล้างกับน้ำยาล้างจานนะครับ พวกน้ำยาล้างจานทั่วไปนั่นแหละครับ เพื่อล้างคราบของตัวนี้ออกล้างคราบตัวนี้ออกพอล้างเรามั่นใจแล้วก็เอามาเช็คดูนะครับแล้วก็เช็คยางฮอปนะครับ ปรับสภาพยางฮอปนู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปอัดจระวงจระบี ซีลท่อเหมือนเดิมนะครับผมใช้ก็คือท่อ เค เอ็ม แล้วก็ทาด้วยเจ้าตัวพวก กาว กาวอะไรเขาเรียกว่ากาวกาวลาเทคเนาะ กาวลาเทคแนะนำนะครับอย่าไปซื้ออย่างนี้มาใช้นะครับคือเราใช้น้อย แล้วมันเก็บไว้นานมันเสียกาวเสียอันนี้ผมแม่งเหลือเยอะแยะเลยกาวแข็งหมดแล้ว แต่เจ้านี่ครับเป็นหลอดๆอะไรเงี้ยอยู่ได้นานนะครับ เทคนิคต่างๆที่ทำให้ดูนะครับถ้าใครสนใจก็ลองไปทำดูก็ได้นะครับเช่นไอการลักษณะ การบากผิวท่อนะครับให้หน้ายางมันลงได้มากขึ้นหรือว่าจะเป็นการซีลลมด้วยกาวลาเท็กซ์นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะครับ อ่ะต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะ maintenance เจ้าชุดเกียร์ตัวนี้นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับชุดเกียร์เป็นเกียร์ Arias แทบจะแทบจะไม่ได้อัปเกรดอะไรแบบเนี้ย เดี๋ยวดูก่อนนะ ก่อนถอดขอดูเช็คชิมก่อน ชิมแน่น ตัวกลางหลวมไป ตัวกลางหลวม ตัวกลางหลวม ประมาณนี้ โอเค อืมโอเคเดี๋ยวขอ จับชิม ไปที่เดิมก่อน ปึ๊บ anti reverse ปึ๊บเกียร์กลับมาสภาพเดิมปุ๊บ ขอดูเช็คคราบน้ำมันก่อนเลย ดูซิว่าอย่างที่มีจระบี อยู่ในเกียร์ตามปกติไหม โอเคมีคราบน้ำมันอยู่ ไม่หาย เฟือง โอเคลื่น อืม ฟันสวย ไม่มีปัญหา <coughs> หัวลูกสูบมีรอยร้าวนะ หัวลูกสูบมีรอยร้าว มีคราบเกาะ คราบดำๆเกาะ ในร่องยังมีจระบีค้างอยู่นะครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดี ตรงนี้มีรอยถู มีรอยถูเป็นเส้นนะครับ มีคราบจระบีเกาะ ถือว่าใช้ได้นะครับโอลิง โอลิง ผิวกลมยังเงา โอเค ก้านธง ก้านธงไม่คด อืม โอเคครับ โอลิงยังบานปกติ Anti Revert Anti Revert ไม่สึกนะ เงาเท่ากัน อ่ะ อย่างที่บอกครับ พอเรา พอเราจับดูแล้วเนี่ย ชิมมันหลวม นี่คือผลจากการที่ชิมมันสึกนะครับ แล้วมันหลวม อาจจะเป็นเพราะชิมหลวมชิมสึกอะไรประมาณเนี้ย แต่เสื้อเกียร์ยังมันๆเงาๆอยู่นะ มีจระบีพร้อม ถือว่าโอเคครับ สภาพมันได้อยู่ โอเค ชุดเกียร์ผมทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวคราวนี้มาพูดถึงชุดลมหน่อย ชุดลมของเดิมผมใส่เจ้าตัว อืม เรียกว่าอะไร อุปกรณ์ไฟเรืองแสงนะ เทเซอร์ แต่ตอนนี้เอาออกแล้ว รู้สึกว่ามันไม่ค่อยได้ใช้นะครับ เดี๋ยวผมเลือกที่จะใช้ปลอกลดแสงรุ่นนี้นะครับ แต่ว่าเป็นตัวที่มีเทเซอร์อยู่ข้างในนะ สั่งมาจากต่างประเทศนะ ผมว่าอันนั้นมีประโยชน์มากกว่า ทีนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงเจ้าตัวนี้ครับ มันคือปีกประคองเรือน hop ครับ ใช้สำหรับ hop แม็ก hop ตัวอื่นใช้ได้ไหม ไม่น่าได้นะ เพราะว่ามันมีเจ้าตัวสกรูเอาไว้ล็อกนะครับ เดี๋ยวจะพูดถึงนิดนึง ตอนแรกผมก็คิดอยู่นะ มันจะมีประโยชน์อะไรวะ เพราะว่าปกติเวลาเราใส่เจ้าตัวท่อเนี่ย ชุดลมเนี่ย ใส่เข้าไปในอุปกรณ์ของเราเนี่ย พอใส่ไปปุ๊บ มันก็มีการขยับอยู่ประมาณนี้ พอใส่เข้าไปปุ๊บ มันก็จะมีอาการขยับบ้างนิดๆหน่อยๆ แต่ผมเชื่อว่าเวลาเราใส่แมกกาซีนอ่ะ เดี๋ยวแมกกาซีนยังไงมันก็ต้องไปบังคับเจ้าตัวร่องนี้อยู่แล้ว มันก็ไม่น่าขยับ แต่พอผมได้ลองใส่เจ้าตัวนี้นะครับ ชุดประคอง เออ ดีเหมือนกันนี่หว่า เดี๋ยวใส่ให้ดูนะครับว่ามีผลแตกต่างยังไง อันนี้ให้ดูก่อน อันนี้แบบไม่ใส่นะ พอไม่ใส่นะ แล้วลองเอานิ้วขยับท่อดู ขยับเรือนฮอป นี่ผมขยับท่อนะ หมุน เรือนฮอปมันจะขยับประมาณนี้ ดิ้นได้ วิธีการติดตั้งก็ง่ายๆเลยครับ ทับลงไปจุดเดิมของปีกเรือนฮอปเลยครับ แล้วก็เอาสกรูที่มีอยู่ขันไปเลย ข้อควรระวังนะครับ อย่าขันจนแน่น ขันแค่พอตึงมือก็พอ หรือใครถ้ากลัวไม่ชัวร์ก็ใช้น้ำยาล็อกเกลียวนะครับ ล็อกไปในเกลียวของเจ้าตัวสกรู ตัวนี้หาซื้อได้กับเพจ Airsoft Wrapping Thailand นะครับ น้องบิม เขาส่งมาให้นานแล้วนะ ผมก็ <laughs> ไม่ได้ ไม่ได้เอามารีวิว ไม่ได้เอามาใส่สักที พอใส่ไปปั๊บ อาการดิ้นน้อยลงทันที แต่อาการซ้ายขวายังมีอยู่นะ แต่ผมคิดว่าไม่น่าเคลื่อนแล้วล่ะ เพราะยังไงเราล็อกในส่วนนี้แล้ว แล้วเรามีแมกกาซีนเข้าไปอีก ยังไงก็นิ่ง สรุปนะครับ เจ้าตัวปีกประคองเรือน hop นะครับ อืม ไม่รู้ว่ารุ่นอื่นใช้ได้ไหมนะครับ แต่ผมใช้กับ Hop Max ตัวสีทองนี่นะ ใช้ได้พอดี ขนาดพอดีเป๊ะ แล้วก็พอใส่แล้วก็รู้สึกดีนะ รู้สึกดี อืม ถ้าใครสนใจครับ ก็ไปติดตามกันได้เลยครับ กับเพจ Airsoft Wrapping Thailand ไปซื้อเขาดูนะครับ อันนี้เขาส่งมาให้ลองนะ ผมเพิ่งจะลองนะครับ มีมาตั้งนานแล้ว แต่เพิ่งจะลอง โอเค สวยงามถือว่าดีครับ ถือว่าใช้ได้ มีประโยชน์ ก็เรียบร้อยครับ สำหรับการ fitting เจ้าตัวเกียร์ Aries นะครับ ที่ผมใช้ประจำนะครับ เป็นอุปกรณ์หลักที่ผมใช้ จากขั้นตอนที่ทำให้ดูนะก็ไม่มีอะไรมากครับ ผมก็แค่เอามันมา set up ในเรื่องของ shim เฟืองใหม่ เพราะว่าของเดิมเริ่มจะสึกแล้ว แล้วก็เฟืองนี่ไม่ได้เปลี่ยนเลย ใช้ตัวเดิม เพราะว่าสภาพยังดีอยู่ ลูกสูบยังใช้ของเดิม เหนียวจริงๆ ลูกสูบ Aries แม่งเหนียวจริงๆ ดีจริงๆ ใช้ไงก็ไม่ไม่เคย ไม่เคยมีปัญหา เกียร์ เจ้าตัวเกียร์ระบบ อี ที ยู ของ Aries นะครับ ผมใช้มาก็ไม่เคยมีปัญหานะ ไม่เคยไหม้ ไม่เคยช็อตนะครับ ไม่รู้คนอื่นเขามีปัญหาอะไรกันนะครับ หรือว่าบางคนเขาอาจจะไม่ได้จูนก็ได้ ถ้าโดยปกติ Aries นะครับ มันจะมีกล่องจูนประมาณนี้อยู่ สามารถจูนได้นะว่าคุณจะใช้แบตสองเซลล์ สามเซลล์ เซตเป็นแบบ semi-auto รวมไปถึง semi semi นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปนะครับ เกียร์ตัวนี้ที่ผมทำไปนะครับ ภายในก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็แค่ใส่จระบีเพิ่ม เช็คความเรียบร้อยนะครับ จระบีจระบีใส่จระบีในส่วนของหัว air nozzle เช็คลูกสูบนู่นนี่นั่น แต่สิ่งแต่สิ่งหนึ่งที่ผมเปลี่ยนไปเลยก็คือ เจ้าหัวลูกสูบนะครับ ตอนแรกมันมีรอยร้าวๆเงี้ย ตอนแรกผมคิดว่า เอ๊ะ ไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้มั้ง มันก็แค่ร้าวเอง แต่มานั่งคิด เอ๊ะ ปืนกูเองนะ ทำไมกูไม่ทำให้มันดีๆวะ ทำไมกูทำให้มันกากๆแล้วกูก็เอาไปลงเล่นแล้วกูไม่นู่นนี่นั่นวะ เออ ก็เลยเปลี่ยนเป็นตัวใหม่ไปเลยนะครับ สิ่งที่ผมทำเพิ่มนะครับ หลักๆเนี่ย ถ้าผมทำของผมเอง ผมจะทำประมาณนี้นะครับ ก็คือการบล็อกหัวขั้วเลย บล็อกปลั๊กเป็นอย่างนี้เลย ก็คือง่ายๆครับ ก็คือเราปกีในส่วนสายไฟเสร็จปุ๊บ เราก็เอาท่อหดอัดเข้าไปก่อน ในขั้วบวกและขั้วลบ แล้วก็เอาเจ้าตัวท่อหดเบอร์ใหญ่นะครับ หุ้มปลั๊ก แล้วผมก็จะใช้นะครับ เจ้าพวกปืนกาวหลอดประมาณนี้ครับ เจ้าตัวปืนกาวนะ ผมก็จะยิงเข้ามาในช่องของท่อหดนะครับ แล้วก็ค่อยบีบแต่งมันให้เป็นประมาณนี้ ค่อยๆแต่ง ไม่ต้องรีบร้อนครับ ใช้สมาธินิดนึง และพอมันสมมติว่าถ้าทำแล้วมันออกมาหน้าตาไม่ดี เราก็ค่อยเอาพวก ไดร้อนหรือว่าสายไฟหรือว่าไฟแช็กครับ ค่อยๆลนให้มันละลาย แล้วค่อยๆบีบมันเข้ารูป มันก็จะได้ออกมาประมาณนี้ แข็งแรงแน่นอน คราวนี้ปลั๊กไม่หักแน่นอน โอเค หลังจาก maintenance เสร็จครับ มาดูความแตกต่างครับ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมนะครับ ลูกที่ใช้วัดก็ ศูนย์จุดสองศูนย์ นะครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมด แบตเตอรี่แบตเตอรี่อะไรต่างๆ semi สามเก้าศูนย์ สามแปดเก้า สามแปดเจ็ด สามแปดหก สามแปดห้า สามแปดเจ็ด สามแปดเจ็ด สามแปดแปด โอเค ราวๆนี้ครับ สามแปดหก สามแปดเจ็ด นะครับ ออโต้ ยี่สิบห้าจุดสาม ยี่สิบสองจุดเก้า ยี่สิบสาม semi สามแปดเก้า สามเก้าศูนย์ สามแปดเก้า สามแปดเก้า สามแปดแปด สามเก้าหนึ่ง สามเก้าศูนย์ อ่ะโอเค เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการ maintenance เจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับ กูทำอะไรลงไปวะเนี่ย ประเกิบมากเลย ดูแล้วเสลอมากเลยครับ ดูด้านข้างนี่มันตลกมากเลยนะ สีส้มมันเยอะไปอะแต่พอดูด้านหน้าก็โอเค ถ้าเห็นแค่นี้ มันก็ดูดี ถ่ายรูปน่าจะสวยอยู่ แต่พอดูด้านข้างไอ้เหี้ยอะไรของกูเนี่ย ก็จะประมาณนี้ครับ ก็แก้ไป สองสามอย่างนะครับ ทำสีปอกลดแสง แก้ในส่วนของอะคริลิกที่โดนยิงแล้วหลุด มันหลุดไปเองหรือว่าโดนยิง อันนี้ผมก็ไม่ได้ไปดูในคลิปนะว่าผมโดนยิงหรือว่ามันหลุดไปเองนะ แล้วก็ชิ้นนี้ อันนี้มันควรจะเป็นของ เอ อี จี นะ แต่เนี้ยผมใช้ของ จี บี บี ครับ ของ เอ อี จี ของไฟฟ้าเนี่ยมันหมด มันก็เลยต้องอ่ะใช้นี้ไปก่อนละกัน ของเดิมมันก็หลุดหายไปในสนามเหมือนกัน ถ้าดูด้านบนเนี่ยจะเห็นเลย ไม่พอดี แต่ดูด้านข้างก็โอเค ยังพอเนียนตาอยู่ แก้ขัดไปก่อน สรุปครับผมทำอะไรไปบ้าง การ maintenance ครั้งนี้ก็ล้างท่อใส่ตัวประคองเรือนฮอป อืม ชุดเกียร์นี่ผมก็แค่เปิดมาทำความสะอาด เฟืองยังเป็นเฟืองชุดเดิม เรียงชิมใหม่ แล้วก็เปลี่ยนในตัวของหัวลูกสูบ หัวลูกสูบมันร้าว ก็เลยเปลี่ยนของใหม่ อืม ไกยังเป็นไกเดิม เป็นของ Retro Arm แปรงถ่าน แปรงถ่านเท่าที่ดูแล้วยังเหลืออีกเกินครึ่ง ก็เลยไม่ได้เปลี่ยน แล้วก็ทำสายไฟใหม่สำหรับเจ้าตัวปลั๊กนะครับ แล้วก็บล็อกสายไฟใหม่ อะไรประมาณนั้น โอเค คลิปนี้ก็จะประมาณนี้ครับ กับการ maintenance นะครับ ก็มีเทคนิคนู่นนี่นั่นที่ผมบอกบอกไปนะครับ ไม่ต้องเชื่อผมนะครับสำหรับเทคนิคที่ผมทำ เอาไปต่อยอดกันดู เราไปคิดต่อเองว่าดีหรือไม่ดี ถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไป ถ้าคิดว่าสงสัยและลองทำดูก็ลองไปทำดูครับ ผมไม่กัก ผมมีอะไรผมบอกนะครับ ก็จะประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ นู่นนี่นั่นอะไรก็ว่าไปฝากกดติดตามด้วยนะครับ กับ ngngonly chanel ครับ วันนี้สวัสดีครับ